ค่ะประเด็นเรื่องของ การประกาศผู้ว่ากทม ที่ หลายคนเขารอในส่วนของการประกาศรับรองคุณชัชชาติอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในวันเนี้ยทางด้านของกกตเนี่ยก็มีการออกมาประกาศเรื่องของการรับรองในครั้งนี้ว่าจะต้องเป็นการนัดประชุมอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้คือวันที่31พฤษภาอย่างเงี้ยค่ะโดยส่วนตัวอาจารย์สมชัยมองว่ายังไงบ้างคะคิดว่าการเลื่อนออกมาประกาศเลื่อนแบบเนี้ย คำร้องของคุณศรีสุวรรณเนี่ยถือว่ามีมูลหรือเปล่าคะกกตถึงต้องออกมา เลื่อนการประกาศอย่างเงี้ยค่ะ
คือต้องมองในแง่ดีนะครับว่ากกต.เองเนี่ยต้องการที่จะพิจารณารายละเอียดต่างๆให้รอบคอบอย่างถึงที่สุดนะครับ แล้วก็ทุกอย่างก็ยังอยู่ภายใต้กรอบ เวลาที่กกต.สามารถทำได้คือ30วัน นะครับจนถึงนับตั้งแต่วันเลือกตั้งเพราะฉะนั้นก็ยังมีเวลาถึงวันที่ 21 มิถุนายน การซึ่งเขาไม่รีบประกาศเนี่ยก็แสดงถึงความรอบคอบ ในการที่จะพิจารณาเรื่องราวต่างๆให้ครบถ้วนนะครับไม่ได้เป็นปัญหาแต่ประการใด ตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะประกาศวันพรุ่งนี้ได้หรือไม่ เพราะว่าระหว่างวันนี้กับวันพรุ่งนี้เนี่ยมันก็ต่างกันเพียงแค่วันเดียว
ค่ะ
นะครับไม่น่าจะทำให้สามารถได้ข้อมูลอะไรที่ครบถ้วนมากขึ้นได้ ถ้าหากให้ผมมองเนี่ยผมคิดว่ากกต.น่าจะใช้ โอกาสในการที่จะประกาศผลเนี่ยไปจนถึงใกล้ๆครบกำหนดคือวันที่ 21 มิถุนายนมากกว่านะครับไม่น่าที่จะเป็น วันพรุ่งนี้นะครับ แต่ก็อย่าไปว่ากกต.ก็เลยนะเพราะว่าเป็นเรื่องซึ่งเขามีสิทธิ์ที่จะสามารถทำตามกฎหมายได้นะครับว่ากรอบเวลาคือ30วันครับ
ก็คือโดยส่วนตัวอาจารย์มองว่าถึงแม้จะเป็นการนัดประชุมในวันพรุ่งนี้ก็อาจจะไม่ได้มีการประกาศผลในวันพรุ่งนี้เลยแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับคือมันดูไม่มีเหตุผลนะที่จะเลื่อนเพียงแค่วันเดียว เพราะว่าถ้าหากว่าเลื่อนบอกว่าเพื่อต้องการที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมให้ครบถ้วนเนี่ยวันเดียวไม่น่าจะเพียงพอ นะกกต.น่าจะใช้โอกาสดังกล่าวเนี่ยในการพิจารณาให้รอบคอบ อาจจะมีทีมงานด้านกฎหมายนะที่มาพิจารณาประเด็นต่างๆดูหลักฐานต่างๆและก็เสนอขึ้นมาเพื่อประกอบการตัดสินใจในขั้นสุดท้ายของกกต.ครับ
อย่างเรื่อง
ใช้เวลาสักนิดหนึ่ง
ก็คือยังมีเวลาอยู่อีก จนถึงวันที่ 21 เดือนหน้าเลย
เยอะทีเดียว ครับใช่ครับถึง 21 มิถุนายน
ก็มองว่าถ้าหากว่ามีการเรียกร้องของคุณศรีสุวรรณเนี่ยถ้าหากว่า ตอนนี้ก็ถือว่ากกต.รับเรื่องใช่ไหมคะอาจารย์
คือใครร้องก็ต้องรับนะยกเว้นว่าพิจารณาในมุมของกฎหมายแล้วเนี่ย
อืม
ข้อกล่าวหาดังกล่าวเนี่ยไม่เข้าข่ายของการกระทำความผิดกกต.ก็หลังจากรับแล้วก็มา ตีตกก็ได้นะพิจารณาว่าเรื่องนั้นเนี่ยไม่เข้าข่ายก็ เรียกว่าเอาออกไปทีละประเด็นทีละประเด็นไป ซึ่งผมคิดว่าขณะนี้เนี่ยใน3ประเด็นที่เขาร้องเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
2เรื่องแรกกกต.ต้องชี้แจงต่อประชาชนว่ามันไม่เข้าข่ายนะครับยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการที่ว่า ไปพูดในเชิงซึ่งทำให้เกิดความเสียหายต่อทางราชการดูหมิ่นราชการเนี่ยนะ
อืม
มันไม่เกี่ยวกับกฎหมายเลือกตั้ง
ค่ะ
หรือ2เนี่ยเรื่องของการไม่เก็บป้ายก็ไม่ได้เป็นความผิดในแง่ของการทุจริตการเลือกตั้ง ดังนั้นดีที่สุดฮะก็คือว่าออกมาเคลียร์ทีละเรื่องทีเรื่องไป เรื่องไหนที่มันไม่ใช่ก็พูดออกมาเลยแต่เรื่องไหนซึ่งเป็นจะต้องมีการ
อืม ค่ะ
รับฟังความเห็นหรือข้อมูลหลักฐานต่างๆเพิ่มเติมก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้จะทำให้ประชาชนรู้สึกว่ากกต.งานนั้นทำงานอย่างมีหลักการไม่ใช่ว่าอะไรก็รับไว้ก่อนแล้วก็เอามารวมเรื่องทั้งหมดด้วยกันซึ่งมันก็ดูแล้วไม่ได้เป็นเหตุเป็นผล
อย่างเรื่องของการไปร้องเรียนเรื่องป้ายหาเสียงของคุณศรีสุวรรณอย่างเงี้ยตรงนี้จะทำให้การรับรองของกกตล่าช้าไปด้วยหรือเปล่าคะหรือว่าไม่มีผล
จริงๆมันไม่มีผลตั้งแต่เริ่มต้นละเรื่องของการร้องเกี่ยวกับเรื่องของ การไม่เก็บป้ายหาเสียงนะฮะมันไม่เกี่ยวตั้งแต่เริ่มต้นก็ควรจะเอาออกไป นะฮะ
อืม
คือถ้าเป็นเหมือนกับคดีก็คือคดีลกศาลนะครับเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องซึ่งไม่ควรเอามาพิจารณา แล้วก็อาจจะบอกว่าเหลือเพียงแค่ประเด็นเดียวคือเรื่องของการซึ่ง การ เอาป้ายไปใช้ประโยชน์ซึ่งอาจจะดูเหมือนกับการ สัญญาว่าจะให้นะในสิ่งที่สามารถคำนวณเป็นตัวเงินได้นะครับก็บอกไปว่าเหลือประเด็นนี้แหละจะพิจารณาให้รอบคอบก็ว่าไป
อืม ค่ะ อืมแล้ว ก็คือหมายถึงว่าจะกกตเองเนี่ยก็จะต้องมีการตรวจสอบเรื่องร้องเรียนให้แล้วเสร็จก่อนใช่ไหมคะถึงจะมีการประกาศรับรองได้
ใช่ครับเพราะว่าการกรอบเวลากฎหมายเนี่ยเพื่อให้กกต.มีความรอบคอบในการที่จะทำงานแล้วก็ทำให้ คนซึ่งกระทำความผิดนั้นเนี่ยไม่สามารถเข้าไปทำงานบริหารในตำแหน่งหน้าที่ต่างๆได้
แล้วถ้าหากว่าการรับรองเนี่ยค่ะรับรองไปแล้วแต่ว่าการร้องเรียนของคุณศรีสุวรรณเนี่ยเกิดมีมูลขึ้นมาตรงนี้ค่ะกกตจะต้องทำยังไงคะอาจารย์สมมุติว่า
คือในกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายเลือกตั้งสสหรือการเลือกตั้งผู้บริหารหรือสภาท้องถิ่นเนี่ย ที่แก้ไขใหม่นะครับเขาบอกว่าหลังจากการประกาศผลการเลือกตั้งไปแล้วเนี่ย หากไปพบหลักฐานภายหลังว่า มีผู้สมัครคนใดกระทำความผิดกฎหมายเลือกตั้ง ไม่ว่าผู้สมัครคนนั้นเนี่ยจะได้รับเลือกตั้งหรือไม่ก็ตามเนี่ยกกต.สามารถเอาผิดได้ นะครับคือไม่ได้จำกัดเลยนะครับว่าจะต้องเป็นคนที่ชนะหรือไม่ชนะถ้าทำผิดเนี่ยมีหลักฐานกกต.ก็สามารถ ดำเนินการในการ ที่จะเอาความผิดในเรื่องพวกนี้ได้แล้วก็ไม่มีกรอบเวลาที่จะกำหนดนะครับเมื่อก่อนนี้ยังมีกรอบเวลา1ปีตอนนี้ไม่มีกรอบเวลาเรื่อง1ปีแล้วก็คือเมื่อไหร่ก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของคุณ แลมโบ้นะฮะ
ค่ะ
ดร.เสกสกลใช่ไหม นะที่เขาไปพูดทำนองเหมือนกับว่าการเลือกตั้งเมื่อปี62เนี่ยเขาใช้เงินไปเป็นร้อยล้านบาทนะครับเขาไปพูดกัน อันนี้ผมก็ไปร้องนะมันก็เลย1ปีตั้งนานละกกต.ก็ต้องรับเรื่องและกกต.ต้องไปสอบสวนข้อเท็จจริงว่า
ค่ะ
มันมีความเป็นไปได้ไหมที่เขาจะใช้เงินเกินกว่ากฎหมายที่กำหนด นะเป็นเรื่องของการซื้อเสียงอันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของกกต.ที่จะพิจารณาแล้วก็ไม่มีกรอบเวลานะครับ แม้จะครบ4ปีไปแล้วก็ตามเนี่ยนะฮะแม้คุณเสกสกลจะไม่ได้รับเลือกตั้งก็ตามเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นเรื่องซึ่งกกต.สามารถเอาผิดได้เพราะเป็นความผิดทางอาญา
ค่ะ
นะครับ มีโทษทั้งจำทั้งปรับแล้วก็ทั้งตัดสิทธิทางการเมือง
เราในมุมมองของอาจารย์สมชัยค่ะมองว่าข้อร้องเรียนของคุณศรีสุวรรณเนี่ยมีโอกาสที่จะล้มผลการเลือกตั้งของประชาชน 1.3 ล้านเสียงอย่างที่เขาพูดกันว่า1เสียงจะล้ม 1.3 ล้านเสียงเนี่ยโอกาสที่คุณชัชชาติเองจะโดนใบเหลืองใบส้มจากป้ายหาเสียงที่ไม่ได้เก็บจนถึงขั้นที่บอกว่ามีประชาชนแห่ไปเก็บอันเนี้ยมีโอกาสมองได้มากน้อยแค่ไหนคะ
คือถ้าถาม ผมในฐานะที่ผมเคยทำงานเป็นกกต.นะฮะ
ค่ะ
แล้วถ้าผมอยู่ในเนี้ยผมถือว่าเรื่องนี้โอกาสน้อยมาก นะครับก็คือไม่น่าจะเป็นเรื่องเป็นราวถึงขนาดว่าจะนำสู่การให้ใบส้มนะก่อนการประกาศผล หรือจะเป็นใบเหลืองใบแดงหลังจากการประกาศผลก็ตามเนี้ยไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะครับหรือถ้าเกิดขึ้นก็น้อยมากนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานต่างๆซึ่งกกต.ปัจจุบันเขามีอยู่ คำร้องเป็นอย่างไรหลักฐานเป็นอย่างไร ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรเนี่ยเราก็ไม่สามารถไปรู้ในรายละเอียดต่างๆที่ลึกซึ้งได้นะครับ ก็คงจะต้องให้กกต.ชุดปัจจุบันเป็นคนตัดสินนะครับแต่ไม่ว่าเขาจะตัดสินอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาต้องรับผลของการตัดสินของเขาด้วยนะครับว่าถ้าตัดสินไม่ถูกต้อง แล้วท้ายสุดไปแพ้ในขั้นศาลมีการฟ้องร้องดำเนินคดีในเรื่องของคดีแพ่งเพื่อเรียกความเสียหายต่างๆเนี่ยก็จะต้องรับผิดชอบในเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ด้วยและมันก็จะทำให้ประชาชนเกิดความรู้สึกว่าการทำงานของกกต.แต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยมันมีข้อผิดพลาด มากเหลือเกินนะครับมันก็เป็นสิ่งที่เป็นเครดิตไม่ดีต่อกับการเลือกตั้งชุดนี้นะครับ
แล้วเรื่องนี้ค่ะเข้าข่ายสัญญาว่าจะให้หรือไม่ยังไงในมุมมองของอาจารย์นะคะ
ผมคิดว่าไม่เข้าข่าย นะครับไม่เข้าข่ายแต่ถ้าถามว่ามีโอกาสตีให้เข้าข่ายได้ไหมก็มีโอกาสตีให้เข้าข่ายได้ มันก็เป็นเรื่องซึ่งกกต.ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ ฟังความเห็นของ สำนักงานแล้วก็ฟังความเห็นของที่ปรึกษาทางกฎหมายต่างๆนะครับก่อนที่จะมีคำตัดสินออกมาเพราะว่า มันเป็นเรื่องซึ่งถ้าตัดสินพลาดแล้วเนี่ยโอกาสที่กกต.จะ สูงมากครับเรื่องนี้